สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ ไมซุงค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องหอมท่าเดื่ออีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะน้องหอมเองได้มาอยู่ที่ฝั่งไทยอีกแล้วนะคะ ได้มาพักอยู่ที่ฝั่งไทยนะคะ เพราะว่าในคลิปนี้นะคะมี พี เอฟ ซี นะคะของน้องหอมนี่แหละนะคะ ที่ติดตามน้องหอมมาแล้วก็อยากเจอน้องหอมอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ พี เอฟ ซี เป็นคนไทยนะคะ แล้วก็อยู่ที่กรุงเทพนะคะ และส่วนน้องหอมอยู่พม่านะคะ ตอนนี้ในคลิปนี้นะคะก็เรานัดเจอกันนะคะ นัดเจอกันแล้วก็โดยที่ไม่ใช่ว่ามีแค่น้องหอมคนเดียวนะคะ ก็เดี๋ยวก็ว่าหลายคนจะคิดไปไกลว่าเออน้องหอมผู้หญิงตัวคนเดียวอย่างงู้นอย่างนี้อะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะคะ ก็คือเป็น พี เอฟ ซี พี เอฟ ซี นะคะที่เป็นคนไทยและเขามีแฟนเป็นคนไทยใหญ่นะคะ และแฟนของพี่เขาก็เป็นคนในท่าเดื่อ บ้านเดียวกับน้องหอมนั่นเองนะคะ พี่เขาเลย อีกอย่างหนึ่งพี่เขาได้ติดตามน้องหอมมานะคะ ก็รู้ว่าน้องหอมเองก็เป็นคนบ้านเดียวกันกับแฟนพี่เขาอะไรอย่างนี้นะคะ ก็เลยชวนน้องหอมมาแล้วก็จะเที่ยวด้วยกันประมาณนี้นะคะ แล้วก็ในวันนี้นะคะไม่ใช่มีแค่น้องหอมคนเดียวนะคะ รวมกับญาติของแฟนพี่เขานะคะ ซึ่งเป็นญาติคนไทยใหญ่นะคะ ที่ก็คือมาจากท่าเดื่อด้วยกันนะคะ และตอนนี้นะคะพี่เขาก็ยังมาไม่ถึงนะคะ พี่เขากับแฟนเขานะคะ แล้วก็รวมกับเพื่อนพี่เขาอีกสองคนนะคะ ที่กำลัง มาจากกรุงเทพนะคะ แล้วก็ตอนนี้น้องหอมอยู่ในโรงแรมนะคะ ก็คือพี่เขานะคะใจดีมากๆเลยนะคะ จะชวนน้องหอมไปเที่ยวด้วยนะคะ ร่วมเที่ยวด้วยร่วมทริปเที่ยวด้วยกันนะคะ แล้วก็แถมยังเปิดโรงแรมให้น้องหอมได้พักอีกต่างหากนะคะ ตอนนี้นะคะน้องหอมพักอยู่ที่ห้องหนึ่งคนเดียวนะคะ แล้วก็อีกห้องหนึ่งซึ่งเป็นคุณตานะคะ คุณตา ที่มาจากท่าเดื่อด้วยกันนะคะ เป็นคุณตาของญาติแฟนพี่เขานะคะ ก็อยู่คนละห้องนะคะ ก็ตอนนี้คือ น้องหอมเองก็ยังไม่สามารถไปไหนได้ ก็รอพบรอเจอกับพี่ๆเขาก่อนนะคะ ก็อยู่ในระหว่างทางที่ยังมาไม่ถึงแม่สายนั่นเองเนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือน้องหอมอะรู้สึกว่าดีใจแล้วก็ตื่นเต้นมากๆนะคะ เป็น พี เอฟ ซี ที่ติดตามน้องหอมมาแล้วก็แบบว่าอ่าอยากเจอน้องหอมแล้วก็พาร่วมเที่ยวด้วยอะไรเงี้ยน้องสำหรับน้องหอมนะคะ มันเป็นรู้สึกว่าเป็นมันเป็นแบบว่าเหมือนเรามีบุญต่อกันอะไรเงี้ย คนเรานะคะถ้าไม่มีบุญต่อกันมันจะไม่มีโอกาสที่จะได้เจอกันเลยนะคะ ทั้งๆที่เราอยู่คนละที่คนละทางกันเลยนะคะ พี่เขาอยู่กรุงเทพส่วนน้องหอมอยู่ที่ประเทศพม่านะคะ คนละประเทศกันและคน ไกลกันมากด้วยนะคะ แต่วันนี้เรามีโอกาสที่จะได้มาเจอกันนะคะ ก็รู้สึกว่าดีใจมากๆเลยนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอย่างที่น้องหอมบอกนะคะ ถ้าคนไม่มีบุญก็อาจจะไม่ได้เจอกันนะคะ คนเราเดินไปผ่านมากันทุกวันยังไม่มียังไม่ถ้าไม่มีบุญต่อกันนะคะ ยังไม่มีความรู้สึกที่จะอยากจะทักทายอยากจะพูดคุยด้วยเลยนะคะ แต่อันนี้น้องหอมเองก็น่าจะมีบุญกับพี่เขาและพี่เขาก็มีอาจจะมีบุญร่วมกันมานะคะ แล้วก็เราอยู่คนละที่ก็วันนี้ถึง จะได้มีโอกาสมาเจอกันนั่นเองนะคะ และขอบอกนะคะว่าพี่เขานะคะน้องหอมไม่เคยเจอมาก่อน และไม่เคยรู้จักกันมาก่อนนะคะ ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่จะได้เจอกันนะคะอ่าส่วนตัวน้องหอมเองอ่ะจะไม่รู้ว่าพี่เขาคือใครนะคะ แต่พี่เขารู้อยู่แล้วว่าน้องหอมคือใคร เพราะว่าน้องหอมถ่ายคลิปลง YouTube นะคะ แล้วก็พี่เขาติดตามและชื่นชอบน้องหอมนั่นเองนะคะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นคนบ้านเดียวกับแฟนของพี่เขานั่นเองนะคะ ก็เดี๋ยวจะเป็นใครนั้นก็รอดูกันนะคะ ตอนนี้ก็คือน้องหอมเองก็เพิ่งข้ามมาถึงฝั่งไทยนะคะ แล้วก็เพิ่งได้ขึ้นมาห้องพักเองนะคะ ก็เดี๋ยวขอพักผ่อนไว้ก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวถ้าพี่เขามาก็เดี๋ยวจะมาดูกันว่าเป็นใครนะคะ แต่บอกได้คำเดียวว่ามาจากกรุงเทพเท่านั้นนะคะ โอเค เดี๋ยวไว้เจอกันตอนพี่เขามาถึงแม่สายอีกทีนึงละกันนะคะ บ๊ายบาย ตอนนี้นะคะก็กำลังจะลงไปกินข้าวนะคะ กับพ่อเฒ่าจังนะคะ ซึ่งเป็นญาติของแฟนพี่เขานั่นเองนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวจะมีคนมารับไปกินข้าวอีกนะคะ ก็ <laughs> เป็นใครไม่รู้ <laughs> ไปมาพ่อเฒ่า อ่าก็เดี๋ยวจะไปหากินข้าวกันก่อนนะคะ เพราะว่าพี่เขามาจากกรุงเทพนะคะ ก็ยังมาไม่ถึงเหมือนกันนะคะ ก็ตอนนี้ถึงเวลากินข้าวนะคะ ก็พี่เขาก็มีคนที่แบบว่าอ่าให้มารับน้องหอมกับอ่าพ่อเฒ่านะคะ ซึ่งเป็นญาติของพี่เขานั่นเองนะคะ ให้พาไปทานข้าวนะคะอ่าตอนนี้พี่เขาอยู่ไหนไม่รู้ อ่านี่นะคะ ตอนนี้เดี๋ยวกำลังจะเตรียมตัวออกไปทานข้าวก่อนนะคะ อันนี้ก็เป็นที่ที่เขาให้บอกมารับไปกินข้าวนะคะ อ่า ตอนนี้นะคะก็เดี๋ยวจะออกไปหากินข้าวนะคะ ก็ให้พี่โซเฟอร์นะคะ <laughs> นำทางไปเลยนะคะ ก็เอ่อไม่รู้จะไปกินร้านไหนดีนะคะ ก็ตามใจพ่อเฒ่าเลยนะคะพ่อเฒ่าบอกอยากกินข้าวนะคะ <laughs> กินข้าวยังนี้พ่อเฒ่า กินข้าวกินข้าวยัง ก็น้ำพริกอะ <laughs> น้ำพริกบ่เนาะกินเฮิรนหลายนะเนาะกินเนิ่นเนาะ
อืมตั้งผิดเลย
<laughs> ตอนนี้ถึงแล้วนะคะ ไปร้านอาหารมีชื่อว่าร้านอะไรอะนี่นะคะ บรรยากาศดีอยู่เหมือนกันนะคะ เอาว่าทำเงินตั้งเลย <laughs> ตอนนี้นะคะก็สั่งกับข้าวไปแล้วนะคะ ประมาณ สองถึงสาม อย่างนะคะ ก็วันนี้นะคะหรือว่าตอนนี้เนาะก็คืออ่าเจ้าภาพหรือว่า พี เอฟ ซี นะคะ ก็ยังมาไม่ถึงนะคะ ก็ตอนนี้นะคะก็มีอ่าพี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อเคครับ
พี่เคนะคะ ก็มีหน้าที่ดูแลน้องหอมกับคุณตาด้วยนะคะ แล้วก็น้องหอมเองก็อ่ารับหน้าที่จากอ่าพี่ เอฟ ซี แล้วกันเนาะ ก็คือให้ดูแลคุณตาไปก่อนนะคะ ก่อนที่หลานสาวจะมาถึงนั่นเองนะคะป้าทอมเลยหันหลานสาวถึงแล้วว่า
มันโทรคิดมาก็มันมากเลย
เลยหันนี่หลายปีแล้ว
โอ้สิบปีนี่แหละครับ
โอ้ <laughs> คุณตาไม่ได้เจอหลานสาวที่ประมาณสิบปีแล้วนะคะ แล้วก็ตอนนี้อ่ารอวันที่จะได้เจอกันนะคะ ก็ตอนนี้ก็คุณตาออกจากบ้านท่าเดื่อมาตั้งแต่เช้านะคะ ตั้งแต่ยังยังไม่สว่างเลยนะคะ ก็มารอหลานสาวนะคะ แต่ตอนนี้หลานสาวของคุณตาก็อยู่ในระหว่างเดินทางมาอยู่นะคะ ยังมาไม่ถึงแม่สายนะคะ ก็น่าจะประมาณ ช่วงเย็นๆนะคะ ถึงจะมาถึงนะคะ ก็ตอนนี้น้องหอมด้วยและคุณตาด้วยนะคะ ก็รอพี่เขามานะคะ ก็น่าจะช่วงเย็นๆถึงจะมาถึงนะคะ ก็ตอนนี้เดี๋ยวกินข้าวก่อน กินข้าวแล้วก็ กลับไปที่ห้องต่อนะคะ กินข้าวเสร็จแล้วก็กลับไปที่ห้องต่อนะคะ แล้วก็เดี๋ยวตอนเย็นมาถึงจะได้เจอกันนะคะ แล้วก็เป็นครั้งแรกของน้องหอมเช่นเดียวกันนะคะ ที่จะได้เจอพี่เขานะคะ และแล้วก็คุณตาก็คือไม่ได้เจอหลานสาวมาประมาณอ่าสิบปีแล้วนะคะ ก็ดีใจเช่นกันนะคะ ก็เดี๋ยวตอนนี้ขอกินข้าวก่อนนะคะ นี่นะคะดู กุ้งกุ้งชุบแป้งทอดนะคะ แล้วก็ปลาทอดสมุนไพร บอกเลยว่าจานใหญ่มากนะคะ มาค่ะ ตอนนี้กับข้าวเราพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวกินข้าวด้วยกันนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้มาสถานที่แห่งใหม่นะคะ หลังจากที่กินข้าวเสร็จนะคะ ก็พี่เคนะคะกำลังจะพาไปที่สระมรกตนะคะ ที่เป็นน้ำสีเขียวหรือสีฟ้านะคะ แต่ตอนนี้เป็นช่วงหน้าฝนนะคะ ไม่รู้ว่าน้ำยังเป็นสีเขียวอยู่หรือเปล่านะคะ เป็นสถานที่ตรงนี้น้องหอมเองยังไม่เคยมาก่อนเลยนะคะ เป็นเส้นทางที่ไปถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนด้วยนะคะ แล้วก็ ยังไม่เคยมาเลย แล้วก็ข้างทางก็คือมีแบบว่าเขาขายของด้วยนะคะ
บาทค่ะ
<laughs>
ช็อกโกแลตมะนาวมะพร้าวมีนะคะ
ค่ะ โอ้ ข้างหน้ามีการเล่นซอเล่นอะไรด้วยนะคะ อ่า เดี๋ยวไปดูใกล้ๆหน่อยนะคะ เสียงซอบอกเลยว่าฟังเพราะมากนะคะ ทำไว้โชว์สำหรับคนที่มาท่องเที่ยวนะคะ
นั่งถ่ายรูปได้นะครับ
อืม ค่ะ โอ้ยเพราะจังเลยอ่ะ ทำไไม่ไม่เห็นมีคนเลยอ่ะพี่
ฝนตก
<laughs> ฝนตกเหรอ
นักท่องเที่ยวไม่ค่อยเยอะ
อ๋อ รู้แล้วจำได้แล้ว น้ำที่อันนี้ที่เขามาเล่นกันใช่ไหม
ที่เขาขุด ใช่เมื่อก่อนที่เขามาเล่นกันแล้วก็ดีตอนที่เด็กติดถ้ำเขาก็ขุด
อ๋อ
ออกแล้วตอนนี้เขาไม่ให้เล่นละ
อ๋อ เขาไม่ให้เล่น
ไม่ให้เล่น
ถ้าเป็นช่วงสงกรานต์ก็ไม่ให้เล่นเหมือนกัน
ไม่ให้เล่นเลย
อ๋อ
ตั้งแต่ขุดออกเนี่ยมันลึก
อ๋อค่ะ เคยมาอยู่ครั้งหนึ่งแต่จำไม่ได้ตอนนั้นมาตั้งแต่เด็กแล้ว <laughs> ก็เลยไม่รู้ว่า เออ อะไรนะน้ำมรกตใช่ไหม เลยไม่รู้เลย
เมื่อก่อนชื่อขุนน้ำนางนอนเดี๋ยวนี้เปลี่ยนเป็นสระมรกต
อ๋อ ถึงว่าไม่รู้จักมันแล้วไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยนะคะ และเงียบเหงามากๆนะคะ เพราะว่าเป็นช่วงหน้าฝนนะคะ ใครๆก็ไม่กล้าเข้าเข้าใกล้น้ำอะไรอย่างนี้นะคะ อืมนะบอกไปเลยว่าน้ำใสอยู่เหมือนกันนะคะ เป็นสีฟ้าอยู่นะ ในนี้มีปลาไหมอะพี่เค
มีเยอะแยะ
เขาไม่ให้จับเนาะ
ไม่จับ
ไม่ให้จับอ่ะ
เป็นอุทยานแห่งชาติ
อ๋อ เป็นสถานเป็นสถานที่อุทยานแห่งชาตินี่คือไม่มีใครสามารถจับได้ ถ้าจับนี่คือโดน
ใช่ ผิดกฎหมาย
ผิดกฎหมาย อ๋อ โอเค โอ้ น้ำข้างในสวยมาก เป็นสีฟ้าเลยนะคะทุกคน น้ำใส อันนั้นมีสะพานนี่เดินไปไหนคะ
เส้นทางศึกษาธรรมชาติ
หืม
เส้นทางศึกษาธรรมชาติ
ถ้าเราเดินทางนี้กลับไปที่รถเราไหมถึงไหม
ได้ ใช่ถึงไปถึงออกประตูตรงเมื่อกี้
อ๋อ
ประตูถ้ำนี่ที่ไหนนี่ประตูถ้ำใจที่นี่ใจที่ไหน
นี่นะคะ น้ำเป็นสีฟ้าเลย สวยมาก
ตั้งแต่อันไหน
อันนี้น้ำธรรมชาติเลยนะคะ บอกเลยว่าใสๆเลยอะ
ถ้ำนั่นนะ
มองไปเห็นด้านล่างเลยนะคะทุกคน
เอาน้ำในถ้ำมันออกมัน
เป็นสีฟ้าเลยอะนะคะ
น้ำในถ้ำมันไหลมาจากไหนอ่ะอ๋อ
แต่ก่อนเขาเรียกว่าอะไรนะพี่
อะไรนะ
ขุนน้ำนางนอนเฉยๆใช่ไหม
เมื่อก่อนเขาเรียกขุนน้ำนางนอน
แต่ตอนนี้กลายเปลี่ยนเป็นชื่อเป็นสระขุนน้ำมรกต
กลายเป็นชื่อ สระขุนน้ำมรกต
อ๋อ คำว่ามรกตนี่แปลว่าสีฟ้า
มาจากมาจากสีของน้ำ
สีฟ้า อ่า ไอ้สีฟ้านี่คือเขาแต่งสีเอาหรือว่าเป็นธรรมชาติคะ
ธรรมชาติ
ธรรมชาติเลย
น้ำมันออกมาจากรูถ้ำนู่น
อ๋อ อันนี้น้ำมาจากในถ้ำเหรอ
ใช่ตรงนั้นจะเป็นรูถ้ำน้ำไหลออกมาจากตรงนั้น
อ๋อ น้ำไหลออกมาจากรูนี้นะคะ อันนี้คือน้ำที่ไหลมาจากถ้ำนะคะ ที่มันเป็นน้ำธรรมชาตินะคะ ก็เลยเป็นสีฟ้านั่นเองนะคะ โดยตั้งชื่อว่าสถานที่นะคะ ขุน เอ่อ สระน้ำมรกตนั่นเองนะคะ สวยงามมาก โอ้โห น้ำสวยใสมากนะคะ ดู มองเห็นถึง อ่า หินเลยนะคะ มองเห็นหินเลย น้ำใสมาก สวยมากๆเลย โอ้โห สวยธรรมชาติจริงๆนะคะ ดู โอ้โห ใสน่าจะเย็นน่าดูนะคะ แต่ตอนนี้นะคะ เขาไม่ให้ลงเล่นน้ำแล้วนะคะ โอ้ย ถ้าไม่ไม่ ถ้าเขาไม่ให้ลงเล่นน้ำก็อาจจะไม่ค่อยมีคนเที่ยวสักเท่าไหร่เนาะหนูว่าเพราะว่ามันเป็นน้ำที่สะอาดมากอะ
ใช่
ถ้าเขา
มันสะอาดดีนะนี่นะ
เอ่อให้อนุญาตให้คนเล่นได้อะ ถ้าเป็นช่วงสงกรานต์คิดว่าน่าจะมีคนเยอะมากเลยนะ นี่นะคะ ตอนนี้เดินมาอยู่บน อ่า สะพานนะคะ เขาทำถนนหรือว่าสะพานนะคะ เดินชมบรรยากาศธรรมชาตินะคะ อากาศธรรมชาติที่แบบว่ามีต้นไม้ โอ้โห น้ำใสจริงๆเลยอ่ะ
ใช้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 
ใสเนาะวัฒนอ
โอ้
มีหอยด้วยด้วยอ่ะ หอยยังกลมหูยาวๆน่ะ ตรงนี้นะคะ น้องหอมสำหรับน้องหอมนะคะ เป็นพื้นที่ที่แบบว่ามันสวยและแบบธรรมชาติจริงๆนะคะ มีต้นไม้เก่าแก่นะคะ แล้วก็มีต้นไม้ต่างๆนานาที่เราไม่เคยรู้จักและไม่เคยเห็นมาก่อนด้วยนะคะ แต่ละต้นนะคะ ต้นไม้ อ่า บางต้นนะคะ เขาก็จะเขียนชื่อติดไว้บนต้นไม้เลยนะคะ ว่าต้นไม้นั้นมีชื่อว่าอะไรอะไรแบบนี้นะคะ มันสวยไปอีกอย่างหนึ่งนะคะ บอกเลยว่าถ้าเป็นบ้านเรานี่คือจะไม่มีใครสนใจแบบว่า แบบว่ายังไงอะ ที่มันเป็นป่าใหญ่แล้วก็ป่ารกขนาดนี้นะคะ แต่กับประเทศไทยนี่คือกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวไปนะคะ ดูนะคะ ด้านหลังของเรานะคะ แค่มันเราเดินอยู่ตรงนี้นะคะ เดินบนเส้นทางที่แบบว่า มันมีเส้นทางให้เราเดินอย่างโอเคอะ แต่ถ้าอยู่บ้านเรานี่คือต้อง <laughs> ใส่รองเท้าบูทนะคะ ต้องเดินเที่ยวชมนะคะ แต่น้องหอมเชื่อว่าถ้าเป็นบ้านเราคงไม่มีใครมาเที่ยวนะคะ แน่นอน โอ้โห ได้เห็นต้นไม้เก่าแก่เยอะแยะเลยนะคะ อันนี้ อ่านว่าอะไรก็ไม่รู้ <laughs> ต้นไม้แต่ละต้นเขาจะมีชื่อของเขานะคะ คางคก อุ้ย ต้นไม้คางคกเหรอ <laughs> ต้นไม้มีชื่อนะคะ แต่ละชื่อด้วยนะคะ ต้นใหญ่มากจริงๆ นี่นะคะพี่ทุกคน คุณตาบอกว่าน่าทึ่งจริงๆเลยนะคะ เมืองไทยนะคะ ป่าไม้ธรรมดานะคะ เป็นป่าไม้ป่าใหญ่อย่างเงี้ย แล้วก็มาทำเป็นสถานที่ท่องเที่ยวได้นะคะ คุณตาบอกนะคะ ถ้าเป็นบ้านเรานี่คือจะไม่มีใครเที่ยวเลยนะคะ ถ้าเดินเข้าไปในป่าก็มีแต่ยุงกับทากที่จะมากัดเรานะคะ แต่ว่าเมืองไทยนะคะ ป่าใหญ่แบบนี้มาทำเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ คุณตาบอกว่าสุดยอดเลยนะคะ <laughs> แล้วก็น้องหอมส่วนตัวน้องหอมนะคะ ชอบอีกอย่างหนึ่งในเมืองไทยนะคะ เวลาไปสถานที่แต่ละที่นะคะ ห้องน้ำจะมีทุกที่ทุกทาง และก็ห้องน้ำเข้าฟรีกันทั้งนั้นเลยนะคะ และตอนนี้ที่น้องหอมยืนอยู่นะคะ หรือเป็นสถานที่อุทยานแห่งชาตินะคะ ของอ่าจังหวัดเชียงรายที่นี่นะคะ ขุนน้ำนางนอนเนาะ ที่หรือว่าเรียกได้ว่าสระน้ำมรกตนั่นเองนะคะ ทุกที่ทุกทางนะคะ คือจะมีห้องน้ำไปทุกที่ทุกทางเลยนะคะ ถ้าเป็นบ้านเรานี่คือบางที่ต้องไปซื้อ หรือว่าไปไปซื้อเข้าด้วยซ้ำนะคะ แต่ที่เมืองไทยนี่คือมีทุกที่ทุกทาง ไม่ว่าจะเป็นปั๊มน้ำมันหรือว่าข้างทางนะคะ เขาก็จะมีแบบให้ คนเราไปเข้าได้ตามใจเลยอะไรประมาณนี้นะคะ ตอนนี้นะคะคุณตาบอกว่าขอไปล้างหน้าล้างตานิดนึงนะคะ โดยน้ำธรรมชาติที่มันเป็นอัศจรรย์นะคะ ที่น้ำอัศจรรย์ที่แบบว่ามันใสเกินไปนะคะ ใสแบบว่าไม่เคยเห็นมาก่อนประมาณนี้นะคะ คุณตาบอกว่าธรรมชาติบ้านเรานี่คือจะไม่ได้ใสขนาดนี้นะคะ คุณตาเลยบอกว่าขอมาล้างหน้าล้างขาล้างมือนิดนึงนะคะ โดยแบบว่ายังไงอะ เหมือนน้ำอัศจรรย์ประมาณนี้แหละนะคะ ก็คุณไทยคุณตาก็เลยขอลงไปล้างหน้าล้างตานิดนึงนะคะ บอกเลยนะคะว่าน้ำใสจริงๆนะคะ น้องหอมเองก็ไม่เคยเห็นน้ำที่แบบว่าใสขนาดนี้มาก่อนนะคะ ดู โอ้โห มีน้องๆเล่นน้ำกันนะคะ อย่างกับสระว่ายน้ำเลยนะคะ น้ำใสมากจริงๆ โอ้โห อยากลงไปเล่นกับน้องๆจังเลย <laughs> เย็นวะปะเทาน้ำเย็นวะ
ฮะ
เย็นดีวะ
น้ำเย็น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 
เย็นเย็นอ่ะเนอะ <laughs> คุณตาบอกน้ำเย็นมาก
เอ อน้ำเย็นดีอ่ะ น้ำพอไทยยีดกับอย่างนี้โอ้
<laughs>
โอ้โห
พี่อ้ามเนาะเมืองเฮาใสขนาดนี้เนาะ
อืม
<laughs> คุณตาบอกว่าน่าทึ่งมากนะคะ
มีของน้ำพอเตี้ยไทยกาละดีนี่
มันใสเกินมันใสเกินไปนะคะ เพราะว่าอยู่บ้านเราไม่เคยเห็นน้ำที่ใสขนาดนี้นะคะ คุณตาบอกว่าน้ำเย็นชื่นใจมากๆเลยนะคะ โอเค ตอนนี้นะคะน้องหอมกลับมาถึงที่พักเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะพี่พี่ทุกคนบอกเลยว่าอันนี้เป็นคลิปแรกนะคะที่น้องหอมได้มาเที่ยวไทยนะคะ แล้วก็เที่ยวได้เที่ยวกับญาติพี่น้องชาวไทยนะคะ แต่ว่า พี เอฟ ซี หรือว่าพี่ๆที่คนที่ชวนน้องมานะคะ น้องหอมมาที่แม่สายนะคะ เขาก็ยังมาไม่ถึงกันนะคะ แล้วก็บอกเลยว่ารู้สึกอบอุ่นใจมากๆ เหมือนได้เที่ยวกับครอบครัวของตัวเองเลยนะคะ วันนี้นะคะ ตอนที่พี่เขายังมาไม่ถึงกันนะคะ น้องหอมก็ได้มีโอกาสได้เที่ยวกับคุณตานะคะ ซึ่งคุณตาเป็นญาติของแฟนพี่เขานะคะ แต่ว่าเป็นคนไทยใหญ่ด้วยกันนะคะ แล้วก็ได้พาคุณตาไปหลาย ๆ ที่นะคะ คุณตาได้เห็นแล้วก็คุณตาก็รู้สึกดีใจมากๆ เพราะว่าแต่ละที่นั้นคุณตายังไม่เคยไปและยังไม่เคยเห็นนะคะ และคุณตาก็ยังทึ่งกับสถานที่ต่างๆ ที่แบบว่าในประเทศไทยด้วยเช่นกันนะคะ น้องหอมก็ดีใจกับคุณตาด้วยเช่นกันนะคะทำให้ถึงนึกถึงตอนที่น้องหอมอ่ะยังไม่เคยมาเช่นกันนะคะ สถานที่ตรงนั้นเวลาเราเห็นครั้งแรกแล้วก็ต้องมีแบบว่าน่าทึ่งและตื่นเต้นบ้างอยู่แล้วนะคะ ก็นึกถึงสภาพตัวเองในตอนนั้นเลยนะคะ ในคลิปนี้นะคะก็บอกเลยว่าเมื่อกี้นะคะพี่เคนะคะหรือว่าโซเฟอร์ของพี่เขานะคะ ได้พาไปกินข้าวนะคะ ได้กินอาหารมื้อใหญ่มากนะคะ แล้วก็ไม่เคยแบบว่ายังไงปกติน้องหอมเองจะไม่เคยแบบว่าเข้าร้านใหญ่ขนาดนั้นเลยนะคะ พี่เขาพาเขาไปในร้านที่แบบว่า รู้สึกว่ามันเป็นสำหรับคนที่มีฐานะหน่อยนะคะ ที่จะเข้าไปนั่งอะไรเงี้ย แต่มันก็รู้สึกว่าตื่นเต้นแล้วก็แปลกหูแปลกตาเราสำหรับน้องหอมดีนะคะ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆเขามากๆเลยนะคะ อันนี้ขนาดทั้งๆที่ยังไม่ได้เจอตัวนะคะ ถ้าเจอตัวนี่จะขนาดไหนนะคะทุกคน ก็เดี๋ยวรอชมในคลิปหน้าแล้วกันนะคะ ในคลิปหน้านี่คือพี่เขามาถึงแม่สายเรียบร้อยแล้วแน่นอนนะคะ แต่ตอนนี้น้องหอมเองก็จะขอพักผ่อนก่อนระหว่างตอนที่พี่เขายังมาไม่ถึงนะคะ ก็เดี๋ยวรอติดตามชมในคลิปหน้านะคะ ว่า เอฟ ซี ของน้องหอมที่จะมาเจอนั้นจะเป็นใครนะคะ ก็รอติดตามชมได้ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ